สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมอีกครั้ง ข้ามต้องห้าม ก็ วิธีหาดาบอะตอม3ดาวนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดาบอะตอม3ดาว ดาบอะตอมเอาไว้อัพ3ดาว ก็ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ท้าต่อสู้เนี่ยแล้วมันจะอยู่อันแรกนะ เห็นไหม ฮีโร่ปีศาจเนี่ย ก็คือ มันจะมี ทุกเซิร์ฟเปิดใหม่นะฮะ ก็คือตอนนี้ของผมมันหมดไปนานแล้วแหละ มันจะมี7วันหรือ10กว่าวันเนี่ย ผมไม่แน่ใจมั้งครับ เพราะมันนานแล้วเนาะ ต้องไปสมัครตัวใหม่ดูอีกที เพราะมันจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับ ตรงคำว่าย้อนดูเนี่ย เห็นไหม ตรงที่ผมจิ้มเนี่ย มันจะอยู่แถบนี้แหละ ที่มันกดดูรางวัลนะฮะ ก็ที่1ที่2ที่3ครับ ก็จะได้ดาบอะตอมนะ มันจะได้พวกกรอบรูปนะครับที่ผมใส่เนี่ย ก็คือผมได้ที่2นะฮะ ก็จะได้เป็นกรอบรูปนี้นะ ถ้าเป็นที่3ไม่ได้กรอบรูปที่ผม มันจะได้เป็นอันนี้นะ กรอบ อันนี้สิกรอบรูป อันนี้กรอบโปรไฟล์ แล้วก็จะเป็นพวกเนี่ย ไอ้พวกสกินตัวนะฮะ ถาวรนะ รูปร่างนั่นแหละครับ ก็ มันจะอยู่ ท้าต่อสู้ ฮีโร่เอ็กปีศาจเนี่ยฮะ ก็คือถามว่าสายฟรีมันมีโอกาสได้ไหมบอกเลยไม่ได้นะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้ คนแบบ ทำแล้วเขาไปขายนะเพราะ ตัวที่มีดาบอะตอมนี่ราคาแบบ พุ่งมากเลยนะฮะ แต่ผมว่าเดี๋ยว ทัตสึมากิหมดอะตอมิกก็น่าจะมานะฮะ แล้วถ้าอะตอมิกหมด แล้วมันจะมีกิจกรรมดาบมานะ เหมือนแบบ กระเป๋าเด็กนั่นแหละฮะ กระเป๋าเด็กก็เพิ่งหมดไปนะ ต่อไปก็น่าจะเป็น skin ดาบของอะตอมเนี่ย ก็คือ ก็ไม่ต้องไปลงทุนสมัครตัวใหม่เล่นก็ได้ครับ รอดีกว่า รอกิจกรรมมาดีกว่า เพราะผมว่ามันเปลืองตังค์มากเลยนะครับ ก็คืออย่างต่ำ ไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับ ที่ต้องเติมเนาะ ก็คือถ้าไม่เติมนี่ก็สู้เขาไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองตีคนให้ดูนะ ก็คือถ้าไม่เติมนี่สู้เขาไม่ได้ เพราะจะมีพวกรับปั๊มอยู่อะ พวกรับปั๊มแล้วก็ไปขายเงี้ย เติมอย่างต่ำไม่ต่ำกว่า 5,000 นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เพื่ออะไร มา ทาซึมากิ โอ้ damage 390,000ถือว่าน้อยนะทัศมากิ ดูอะตอมฮะ นี่ฮะ830,000ที่จริงคลิปก่อนหน้านี้900,000เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ติดคีย์ด้วยมั้งฮะ มันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะแต่ไม่ต่ำกว่า800,000นะอะตอมิกผม มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงถ้าติดคีย์เยอะมันก็ จะ เป็น900,000กว่า901,000อะไรประมาณเนี้ยฮะ มาดูอีกรอบหนึ่งนะ เอาดิเอาดิ ปาดหน้าเคกระจกแตกเพียง500,000กว่าเองนะ เพราะตัวมันน้อยไง โอเคนะเกือบแพ้ดูเลือดดิ ดูเลือดผมดิ โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะไปหา ภาพ ไปนี่นะฮะ หาชิ้นส่วนสมมติ ผมจะอัปเด็กใช่ไหม3ดาวเนี่ย แต่ชิ้นส่วนผมขาดอีก2ชิ้น ก็คือจะได้เด็ก3ดาวนะฮะแต่ทีเนี้ย ผมก็จะมาหาจากท้าต่อสู้เหมือนกันฮะแล้วก็ ฝึกฝนพิเศษเนี่ยนะฮะ ก็คือมันไม่ใช่แบบหาชิ้นส่วนเด็กนะมันเป็นของ Golden Ball นะครับ แต่คุณรู้ไหมว่ามันจะได้ชิ้นส่วนของเด็กนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูนะฮะ มันจะได้เป็นทั้งเด็ก แล้วก็ ของกดบอลทองนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้หลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วมั้ง ผมว่านะ ซึ่งกดข้ามไปเลยก็ได้เสียเวลา เนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ เห็นไหม ยังไม่ได้ เดี๋ยวดูตาหน้า มันน่าจะ drop มันอันนี้มันตี3ครั้งใช่ไหมต่อวัน ถ้ารีก็ได้อีกประมาณ2ครั้งก็เป็น5ครั้งนะฮะ ก็คือ3ครั้งนะมันจะได้อยู่อย่างน้อย1ชิ้นนะฮะ ไหนเห็นนะ เห็นนะได้ชิ้นส่วนเด็กแล้วไปดูอีกตาหนึ่งนะฮะว่ามันจะได้อีกไหม ก็คือ3ตามันได้แน่ๆตาหนึ่ง ไม่ใช่ว่า จะได้ ชิ้นส่วนของเด็กอย่างเดียวนะอย่างอะตอมิกก็ได้อย่างเงี้ย เราจะเอาอะตอมิกกับบอลทองก็ได้อย่างเงี้ยนะเห็นนะผมได้เลย ก็คือมันจะได้ยังไงฮะรู้ว่า ก็คือเราฝึกฝนขั้นพิเศษใช่ไหม แล้วเนี่ยเห็นคำว่าแรกไหมตรงใต้ชื่อผมเนี่ย มันจะมีคำว่าแลกพอเรากดไปตอนที่เราไม่กดเริ่มท้าสู้นะเรากดไปเนี่ยปุ๊บ มันก็จะให้เลือก เราเอาตัวลง ผมเอาเด็กลงเห็นนะ ถ้าเราเอาตัวไหนลงอ่ะ มันก็จะได้ชิ้นส่วนนั้นอ่ะเป็นแบบ แถมมานะฮะ สามตาก็น่าอย่างต่ำก็1ชิ้นฮะอย่างมากก็2ชิ้นอะไรประมาณเนี้ยฮะ อย่างพวกเขาเห็นไหมพวกเขาเอาหน้ากากหวานลงเขาจะได้หน้ากากหวานกับบอลทอง ถ้าเอาตอมิกลงเขาจะได้เอาตอมิกกับบอลทองอะไรประมาณนี้ครับก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ครั้งหน้า ไปเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ผมคันโตงฮัม ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone.